มาณนั้นนี่คือกฎหมายอัยการศึก ถ้าเกิดเรามัวแต่ฟังเสียงนกเสียงกา เราก็จะเสียดินแดนถ้าเกิดเรามัวแต่ฟังเสียงสหประชาชาติสหประชาชาติยังรำคาญเลยเมื่อไหร่เราจะจัดการให้เบ็ดเสร็จถ้าเกิดเรามัวแต่ฟังเสียงอเมริกาเราก็จะเสียน่านน้ำน่านฟ้าเรามัวแต่ฟังเสียงจีนเดี๋ยวเราก็จะเสียนะคะอีกหลายอีกหลายอย่างประเทศยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆเนี่ยนะคะใครจะนินทาว่าอะไรก็ตามแต่โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเขาไม่อยากจะยุ่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาหรอกมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการกันเองมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับประเทศยักษ์ใหญ่แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทยของเราที่เราเนี่ยกำลังจะโดนเฉือนดินแดน ถ้าเกิดมันยังยึดได้ไปอยู่ เราจะถูกตราหน้าว่ายุคนี้แผ่นดินนี้เราเสียดินแดนไปครั้งที่สิบห้าครั้งที่สิบหก สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์จารึกไปจนกว่าเราจะตุยไปและเนี่ยจะเป็น digital footprint ประเทศไทยประเทศสยามของเราเสียดินแดนไปเนี่ยทั้งหมดสิบสี่ครั้งแล้ว ครั้งที่สิบห้าก็คือรอบนี้แหละถ้าเกิดเราไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมานั่นคือการเสียดินแดนครั้งที่สิบห้ารู้ไหม และถ้าเกิดเราไม่ได้บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วกลับคืนมานั่นก็เป็นการเสียดินแดนครั้งที่สิบห้าซึ่งจะเป็น สามจุดสี่ จุดและถ้าเกิดเราไม่มีการทุบบ่อนคาสิโนที่มันสร้างค่อมหัวกระบาลพวกเรามาตรงจุดที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วก็มี นะคะถนนเนี่ยสี่เลนแปดเลนพุ่งไปถึงบ่อน ประเภทชีเสิร์ฟให้อย่างเต็มที่เนี่ย นั่นก็แปลว่าเป็นการประจาน นายพลของประเทศเราไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นนายพลแก่เกษียณไปแล้วหรือนายพลปัจจุบันหรือนายพลในอนาคต มันจะเป็นการประจานประเทศไทยว่ามันมีคนขายชาติอยู่ในแผ่นดินนี้ ไม่ว่าคนขายชาตินั้นนะจะหลับตดหลับตดหลับหลับตื่นตื่นอยู่ในแผ่นดินนี้หรือไม่หรือจะตุยไปแล้วหรือยังดังนั้นเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องชำระสะสาง เราควรที่จะนะคะยอมรับว่า สิ่งที่มันซุกอยู่ใต้พรมนั้น สะสางให้เสร็จสิ้น ในยุคนี้ปัจจุบันนี้ถ้านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีเป็นบุคคลผู้ซึ่ง มีคุณ อนุวินเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการผลักดันให้ขึ้นสู่ตำแหน่งแห่งหนบั้งแง่งสไลบั้งแง่งบาลัย ดิฉันก็อยากจะฝากไปถึงบุรีรัมย์โมเดลว่า ฝากไปถึงบ้านบุรีรัมย์ว่า ยุคนี้ เป็นยุค ที่ประชาชนควรจะฝากความหวังไว้ได้มากที่สุดและการที่คุณอนุทินชาญวีกับคุณเนวินแห่งบุรีรัมย์ประกาศครั้งแล้วครั้งเล่ากับบรรดาพวกนักการเมืองที่ไปจับมือกันท่านประกาศใช่ไหมว่าทำเพื่อประเทศชาติกันเถอะทำเพื่อประเทศไทยกันเถอะทำเพื่อประเทศชาติกันเถอะเรามาทำจับมือกันเพื่อประเทศไทยกันเถอะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อประเทศไทยเนี่ย อาศัยบ้านใหญ่อย่างพวกคุณในการที่จะต้องจัดการกับปัญหาชายแดนไทยเขมรเพื่อไม่ให้เสียดินแดน พวกคุณควรที่จะต้องทำให้ ประชาชนคนไทยสามารถพึ่งรัฐบาลนี้ได้จริงๆอย่างน้อยที่สุดสามเดือนสี่เดือนก็ยังดีและปัญหาคือ ถ้าคุณปล่อยให้เรื่องไทยกัมพูชาตรงตะเข็บชายแดนเลยสามวันสี่วันอย่าว่าแต่สามเดือนสี่เดือนเลย มันก็หนักเต็มทนแล้ว ไม่ควรจะเกินสามวันเจ็ดวันด้วยซ้ำกรณีของหนองยาแก้วกับกรณีหนองจานไม่เช่นนั้นแล้วหมู่บ้านแบบนี้ประเทศกัมพูชามันจะยึดและจะผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ตราบใดที่ไอ้ฮุนมาเน็ตกับไอ้ฮุนเซนมันยังไม่ตุยและตราบใดที่มันตุยไป แต่ขณะเดียวกันไอ้บรรดาพวกตระกูลฮุนก็ดีไอ้พวกตระกูลขแมก็ดีที่มันผุดขึ้นมาใหม่มันก็จะยึด จารีตนี้ของมันต่อไป เราจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะใช้ศักยภาพ ของรัฐบาลชุดนี้ของกองทัพยุคนี้ของประชาชนยุคปัจจุบันจัดการให้ราบคาบภายในสามวันเจ็ดวันและเอาให้ลึกเอาให้ซึ้ง ชำระประวัติศาสตร์เสียใหม่และให้ประชาชนคนไทยได้มีกำลังใจในการต่อสู้อยู่ต่อและขณะเดียวกัน อย่าให้ประชาชนคนไทยต้องเสียกำลังใจ และก็อัพเซตครั้งแล้วครั้งเล่ากับคำพูดที่ไม่รับผิดชอบของนายกรัฐมนตรียุคใดก็ตาม จัดไปค่ะใครเห็นด้วยกับการให้มีการประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศไปเลยเพื่อจัดการปัญหานี้ กดหนึ่งมาค่ะ มีคนถามมา เมื่อตอนกลางวันแต่ยังไม่ได้ตอบ กรณีใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนก่อนหน้านี้ คุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีจะโดนคดีอะไรบ้างหลังจากนี้นะคะประมาณสี่คดีค่ะ คดีที่หนึ่งมาตราหนึ่งสี่สี่กรณีโยกงบ เอาไปแจก อันนั้นเนี่ยจะโดนกันทั้งครม.ซึ่งไม่รู้รอดกี่คนและจะโดนกันข้องสภา น่าจะ ประมาณภายในสองเดือนนี้ แต่ขณะเดียวกันตอนนี้กำลังมีคน พยายามลากลาก จากปปช.ไม่ส่งสารสักที ทีนี้ล่าสุดมีบรรดา พวกที่หวังดีปรารถนาดีไปติดตามคดีที่ปปช.และคิดว่าการสอบสวนสืบสวนของปปช.น่าจะจบสิ้นกระบวนความ ภายในเดือนตุลาคมนี้ และหลังจากนั้น ถ้าไม่ติดขัดอะไรและปปช.ไม่ติดอะไร ไม่มีใครดึงแข้งดึงขาชักแข้งชักขาดึงแข้งดึงขาปปช.เอาไว้และปปช.ทำตามหน้าที่ของตนเองที่พิจารณาโดยพลัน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 มาประมาณหลายเดือนแล้วเนี่ย ก็จะต้องส่งศาลทันทีถ้าส่งศาลปั๊บศาลจะต้องพิจารณาภายในสิบห้าวันจะรู้หมู่รู้จ่า จะรู้หมู่รู้จ่านั่นคือคดีแรก ส่วนคดีที่สองคดีที่เกี่ยวกับคดีอาญา ทั้งหมดประมาณสี่มาตรา สี่มาตราคือมาตราที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักร เกี่ยวกับการขายขยายความลับ ให้ความลับประเทศตัวเองต่อประเทศข้างบ้าน ผ่านโทรศัพท์ กับอังเคิล คดีนั้นจะเป็นคดีที่โทษแรง สู้กันยาวนานประมาณสามจีประมาณไม่ต่ำกว่าสามปีเจ็ดปีเผลอๆลากไปลากมาก็อาจจะประมาณแปดปีแต่สิ้นสุดทางคดีของมันคือประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิต มาตราหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองศูนย์และหนึ่งสองหนึ่ง และปัจจุบันปปชกำลังสอบคลิปนั้นอยู่ปปชกำลังสอบคลิปนั้นอยู่ และคลิปนั้นแหละที่กำลังสอบ ก็เลยทำให้การเปิดตัวพรรคเพื่อใครเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ แม้จะพยายามลุกขึ้นพูด ในการที่จะดึงดูดให้สมาชิกกลับเข้ามาอยู่ในพรรคในพวงของตนเองและมีการเปิดตัวคนหน้าใหม่ ออกมาสักกี่คนก็ตามแต่แต่กลบขี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคลิปนี้ มันเป็นคลิปที่เป็นการกระทำความผิดทางด้านอาญาแผ่นดิน ไม่เกี่ยวกัน กับการที่จะถูกประวัติ ไม่เกี่ยวกันเลยกับการที่ ประชาธิปไตยขี้หมาหมกอะไรไม่เกี่ยวกันเลยกับการที่ พ่องเคยโดนปฏิวงปฏิวัติหรืออะไรไม่เกี่ยวกันเลยกับการที่ มีคนพยายามจะให้พวกคุณไปเป็นฝ่ายค้านเท่านั้นไม่เกี่ยวกันเลยแต่มันเกี่ยวกับสติปัญญาสมองและความฝ่อของสมองคุณและความลุแก่อำนาจบ้าอำนาจไม่มีความสามารถและเสือกใช้อำนาจเหมือนกิ้งก่าได้พลอย มันก็เลยทำให้พลอยตกใส่หัวแม่ตีนเสร็จแล้วหัวแม่ตีนบวมแล้วก็เดินไม่ได้ไปต่อไม่ได้ something like that เพราะฉะนั้นอยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาจะออกสปีดเนี่ย มึงดูก่อนว่ามึงกระทำความผิดอะไร ไม่ใช่ไปโทษประเทศชาติ ไม่ใช่ไปโทษวัดโทษวา ไม่ใช่ไปโทษคนนั้นคนนี้แล้วก็คนนี้คนนั่น ถ้ามึงจะโทษนะ ถ้าเช่นนั้นมึงโทษบิ๊กจ๊อดไปเลยป่ะบิ๊กจ๊อดที่ตุยไปแล้วเนี่ยถ้ามึงจะย้อนไปโทษคณะปฏิวัติมึงย้อนไปโทษบิ๊กจ๊อดไปเลยป่ะบิ๊กจ๊อดนั่นแหละที่เป็นคนเนี่ย ให้ที่อยู่ที่กินให้ที่เกิดของพ่อมึงกับกรณี สัมปทาน ดาวเทียม จะบอกให้ ไม่ต้องย้อนไปโทษใครถ้าอยากจะย้อนนะ อยากจะโทษคณะปฏิวัติชิบหายตายห่าอยากจะด่าหน้าว่าตัวเองเนี่ยเป็นตระกูลประชาธิปไตยนะมึงย้อนไปโทษบิ๊กจอร์จเลยตุยไปแล้ว บิ๊กจอร์จนั่นแหละเป็นคน ให้ความรวยกับพ่องมา คณะปฏิวัติชุดบิ๊กจอร์จนั่นแหละ TikTok เนี่ยมีห้าสิบหกสิบล้าน account ดาราโทรทัศน์พัดลมต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยเปิดไลฟ์สดมึงก็ไปดูเขาก็ได้เออไปดูเจนนุ่งเจนนี่อะไรนู่นป่าไม่ต้องมาดูกูก็ได้เข้าใจใช่ไหมคะแม้เวลาดูก็ทำตัวน่ารำคาญจริงๆเลยเออ มึงจะมาแซ่หาพ่อมึงเหรอเอออีนี่ ถ้าประเทศไทยมีผู้นำเป็นไม้ปัก ไม้หลักเว้ยไม่ใช่ไม้ปักขี้เลน อ๋อไม้หลักปักขี้เลน ถ้าประเทศไทยมีผู้นำเป็นไม้ปักขี้เลนแบบนี้ถึงเวลาที่ประชาชน ต้อง ขอลี้ภัยอพยพแล้วใช่ไหมคะ แล้วเจ๊จะอพยพไปไหนอ่ะ แล้วเจ๊จะอพยพไปไหนอ่ะ เจ๊จะขอลี้ภัยอพยพไปไหนอ่ะ ผู้นำหนึ่งคนที่น่ารำคาญหรือผู้ตามสิบคนที่น่ารำคาญมันถึงขั้นที่ทำให้เจ๊จะต้องอพยพ คนที่ใช้ไม่ได้คนหนึ่งด้วยเหรอ ฉันเห็นผู้นำที่น่ารำคาญหรือผู้นำที่ใช้ไม่ได้แต่ละคนก็เห็นมีชะตาชีวิต ที่ไปนั่งคอตก อยู่ในบ้านตัวเองไม่รู้กี่คนต่อกี่คนและผู้นำบางคนก็อยู่ในคุกน่ะ ตอนที่เรานั่งคุยกันอยู่นี่ มีผู้นำบางคนนะ อยู่ในคุกนะตอนเนี้ยไม่ได้นั่งคอตกอย่างเดียว นั่งแขนตกขาตกอยู่ในคุกเนี่ยตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะย่อท้อประชดประชันชีวิตไปหาพระแสงขอหอกอะไรเจ๊เพราะฉะนั้นผู้นำไม่ดีแล้วก็สั่งก็สอนไปแล้วก็เม้นด่าไปแล้วก็อะไรไปสิเออ <coughs> ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อย่างประเทศไทยของเราเนี่ย สามารถที่จะวิจารณ์ผู้นำได้เธอไม่เห็นหรือไงอีตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ย ที่นี่ดรมาลี่ด่าจนกระเด็นกระดอนออกจากตำแหน่งไปแล้วเธอเห็นหรือเปล่าล่ะนั่นแหละเป็นประเทศที่มีเสรีประชาธิปไตย ถ้าเกิดลี้ภัยไปอยู่ประเทศเขมร ขนาดจะตามหาผัวซึ่งไปเป็นทหารแล้วก็ตุยอยู่บนป่ามันยังตามไม่ได้เลยมันจับติดคุกเลยมันหาว่าบั่นทอนความมั่นคงของชาติมัน ขนาดแม่ค้าออนไลน์ถามหาว่าทหารเนี่ยตุยแล้วไปไหน ตุยไปจริงๆใช่ไหม มันจับอีแม่ค้าคนนั้นติดคุกอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาเลยเนี่ยมึงเห็นหรือเปล่าล่ะนั่นแหละประเทศเขมร จะลี้ภัยไปไหนล่ะอลิสมันพงเรืองรองลี้ภัยอยู่ที่ประเทศเขมรจนป่านนี้เนี่ย หาจอบหาเสียมขุดมันขุดดินกินอยู่นั่นน่ะเพราะอะไรเพราะมันเป็นคนไทยไงและขณะเดียวกันเขมรเนี่ยมันกำลังเกลียดประเทศไทยเกลียดคนไทยล่าสุดมันเกลียดถึงขั้นที่โรงพยาบาลมันไม่รับรักษาชายไทยที่ไปอยู่ที่ประเทศเขมรคุณเห็นไหมล่ะ ออกจากด่านมาไม่ทัน ตายอย่างอเนจอนาถ ตรงข้างโรงพยาบาลตรงข้างหน้าธนาคารตรงด่านชายแดนคุณเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นได้เวลาแล้วที่คนไทยจะต้องกลับบ้านกลับเมืองสร้างบ้านแปลงเมือง แรงงานที่ใดก็ตามแต่ไปเป็นสแกมมุ่งสแกมมุ่งสแกมแม่สแกมเมอร์แมมมอสอะไรก็ตามแต่กลับบ้านกลับเมือง ปัจจุบันอาชีพออนไลน์มีเยอะแยะมากมายปักตะกร้าก็ได้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเงินแม้แต่บาทเดียวก็ไม่ต้องลงทุนบางคนไม่ลงทุนแม้กระทั่งซื้อสกินแคร์ดร.มัลลิกาก็ไม่ต้องซื้อด้วยซ้ำไปบางคนปักตะกร้าแม่งดูดหน้าดร.มัลลิกาไปลงปักตะกร้าเฉยเลย ถามว่าทำได้ไหมทำได้หมดถ้ามึงขยัน เบ็ดเนี่ยใครขยันเอาไปตกปลาก็สามารถหาปลาได้ทั้งนั้นแหละ โอเคนะคะ อย่ามานั่งบ่นแล้วก็บอกกูทำไม่เป็นกูทำไม่เป็นฉันเกลียดนักใครก็ตามแต่ที่ฉันรู้จักและพอบอกว่าสามารถที่จะปักตะกร้ารับคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ได้และร้านทุกร้านไม่ว่าร้านกระแตกระต่ายอะไรก็ตามร้านดร.มัลลิการ้านค้าต่างๆนะร้านของดาราร้านของอะไรต่างๆที่เขามีผลิตภัณฑ์เป็นของตนเองเขามีคอมมิชชั่นให้หมดเลยแค่มึงทำเป็นปักตะกร้าทำไม่เป็นก็ศึกษาเอาใน TikTok เพียงแค่ search ก็เจอแล้วว่าการปักตะกร้าใน TikTok ทำอย่างไร ใครๆก็ก็ลุกผุดขึ้นมาสอนฟังใครรู้เรื่องกับปักตะกร้าตามเข้าไปก็ได้เงินและเดินเงินเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็ได้และโดยที่ไม่ต้องลงทุน เวลาใครก็ตามแต่รู้จักดร.มัลลิกาและเสร็จแล้วพอดร.มัลลิกา ให้เบ็ดไปหาปลาและบอกว่าให้ทำนะประมาณนี้สามารถปักตะกร้าร้านดร.มัลลิกาก็ได้ร้านใครก็ได้ในโลกใบนี้มีปัญญาปักปักไปเลยใช้ของใครก็ปักคนนั้นทำไม่เป็นกูนะเลิกพูดเลยแล้วก็ไล่ออกจากบ้านได้รำคาญ อีพวกพูดพูดมาคำหนึ่งก็ทำไม่เป็นพูดมาคำหนึ่งยากจังทำไม่เป็นกูแม่งไล่ออกจากบ้านเลยรำคาญ ลูกน้องคนไหนก็ตามแต่อะไรก็ทำไม่เป็นทำไม่เป็นกูไล่ออกแม่งเลยกูรำคาญ TikTok Shop เนี่ยมันเกิดพร้อมมากับเด็กสามขวบ วันนี้เด็กสามขวบยังปักตะกร้าเป็นเลยเด็กแปดขวบยังปักตะกร้าเป็นเลยเด็กห้าขวบแม่งยังปักตะกร้า TikTok เป็นเลย TikTok Shop มันเกิดมาก่อน iPhone สิบเจ็ด ด้วยซ้ำไปแต่มึงเนี่ยเอาสตังค์ไปซื้อ iPhone สิบเจ็ด แต่ไม่รู้จักทำมาหากิน กลายเป็นเสื้อแดง นั่งรอพ่อออกจากคุกรอของแจกแดกของฟรีและรอคอร์รัปชันประเทศชาติแล้วก็เอาไปแบ่งกัน กูรำคาญ ใครก็ตามแต่ที่ไม่ขวนขวายในกูรำคาญ สวัสดีทุกคน บางทีดรมาริกาก็อาจจะพูดจาเอะอะมาเทิงนิดนึงนะ ไม่สุภาพเรียบร้อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มานั่งฟังด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ ขออภัยท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วยนะคะ ต้องขออภัยท่านจริงๆด้วยนะคะทำไมล่ะวันนี้กูเจอเสรีพิสุทธิ์เพราะว่าเจอกันที่เวิร์กพอยต์ปรากฏว่าเป็น เอฟ ซี เว้ยมึง นั่งดูอยู่หรือเปล่าสวัสดีค่ะ เป็น เอฟ ซี เว้ยมึงแกเล่น TikTok เป็นด้วยวะเออ ปาลีปาลี ปาลีปาลีปาลีพิสุทธิ์ปาเสรีพิสุทธิ์ เออ เออต่างคนต่างเป็น เอฟ ซี กันอู้วันนี้เจอดิฉันก็อำนวยอวยยศอวยบ้างแกเต็มที่แกบอกผมแปดสิบแล้วนะมาริกาแปดสิบแต่ยัง sharp อยู่เลยนะคะท่าน ฉันก็ถามว่าท่านแล้วทีนี้เนี่ยยังจะลงเลือกตั้งอีกไหมรอบหน้าสี่เดือนข้างหน้ายังจะลงเว้ย แต่แกก็บ่นนิดหน่อยออดๆแอดแอดบอกว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยถ้าเกิดรู้จักคิดนะผมยังทำประโยชน์ให้ประเทศชาติอีกเยอะเลยเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท โอ้ยดิฉันก็บอกว่าท่านเนี่ยทำประโยชน์ให้ประเทศได้อยู่แล้วค่ะ อายุแปดสิบผมแก่เกินไปไหมไม่แก่เลยค่ะทำไมล่ะเดี๋ยวนี้เขาพิจารณากันที่ผิวหนังค่ะดิฉันก็เลยนะคะ ท่านท่านไม่แก่แล้วค่ะอายุแปดสิบ แปดสิบยัง sharp อยู่เลยค่ะยัง charm ยัง sharp อยู่เลยค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยเอาอีตัวลิฟต้าเนี่ยให้แกไปใช้เว้ยกูเอาโกโก้ให้ไปสามกล่องแล้วก็เอาตัวลิฟต้า eye gel ให้ไปใช้ด้วยอันนี้จะทำยังไงอันนี้ลิปใต้ตาเลยค่ะท่านนะคะท่านเสรีพิสุทธิ์ลิปใต้ตาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีคุณภาพอย่างท่านนะคะสุภาพบุรุษนาแกที่มีคุณภาพอย่างท่านสมควรอย่างยิ่งที่จะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆจากดรมริกาไปดิฉันก็บอกเนี่ยท่านบีบไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็นวดใต้ตาไปเลยนะคะเนี่ยนวดใต้ตานวดใต้ตาไปเลยค่ะนี่บีบออกเจลเจลออกมาปุ๊บแล้วก็นวดใต้ตาเจลออกมาปุ๊บเนี่ยเอาเจลออกมาแล้วท่านก็ใช้เนี่ยตัวเนี่ยนวดใต้ตานวดไปเลยนะคะท่านไม่แก่หรอกค่ะอายุแปดสิบเท่านั้นเองแล้วก็ลงเลือกตั้งได้อีกรอบหนึ่งแกแปดสิบแล้วแกยังจะลงเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งซึ่งนะคะท่านก็บอกว่า ผมลงลงผมลงเพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยดูสิเนี่ยผมวิ่งตลอดเลย วิ่งเว้ยวิ่งรอบหมู่บ้าน สมัยก่อนเสรีพิสุทธิ์ตอนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแกวิ่งรอบแกวิ่งรอบสวนลุมอ่ะ <laughs> วิ่งรอบไอ้สำนักงานตำรวจอ่ะเออแกเป็นตำนานของเออ แกเป็นตำนานของตำรวจที่มีคุณภาพนะดิฉันก็เลยอวยยศอวยบ้างท่านไปบอกว่า ระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่เป็นตำนานแล้วมีคุณงามความชอบคุณงามความดีที่สุดและเป็นคนเก่งและเป็นคนดีมากๆและเป็นคนที่นะคะประชาชนศรัทธามากๆก็คือท่านนั่นแหละค่ะท่านเป็นที่หนึ่ง number one ของปทุมวันแล้วล่ะค่ะท่านขาดิฉันก็ อำนวยอวยยศซึ่งก็เป็นเรื่องจริง